เอาชุดเต็มโค้งสุดท้ายพ่อดาบเซียนระยอง
ก่อนอื่นก็สวัสดีช่องเจี๊ยบ 165 ช่องมหาเฮง
ครับ
ม่วนซื่น มหาเฮงขาเลาะ
ครับ
มหาเฮงขาเลาะเนาะ
ครับผม
ครับผม
ว่ามักม่วน แล้วก็วัดสวัสดีช่องผู้เฒ่าพารวย
ครับผม
ผู้เฒ่ายิงเนี่ย มันมีสองผู้เฒ่าบ่แม่นบ่
ผู้เฒ่าพารวยนี่แหละครับ
เออ
นี่มีผู้เฒ่าเดียว มีผู้เฒ่าเดียว
แต่สองช่องเนาะ สวัสดี
ครับผม
ครับผม
ผู้เฒ่าสองช่องนะครับ สวัสดีครับผม จากคุณพ่อดาบเซียนระยองนะพี่น้อง
ครับผม
เอาให้โค้งสุดท้ายชุดเต็มเลยพี่น้อง
ครับ จัดชุดเต็มเลยมันว่าพ่อ
จัดชุดเต็ม
ครับผม
กระสอบ ชุดกระสอบใส่เงินเลยพี่น้อง
โอ้โธ่
เอาเข้ามาเบิ่งหลายๆเลยพี่น้อง เข้ามาเบิ่งหลายๆ เดี๋ยวสิบ่เห็นเด้ หน้าตาคนหล่อๆเนาะ
แม่น แม่นกับแม่นคักโพดเนาะ งวดที่แล้วก็ได้ 2562 ครับ แม่น 563 ใหม่นี่มันไข่เนาะพ่อเนาะ เออ
เอาบ้านน้อยเพิ่นบ่บอกเนาะ บอกเลขสองเนาะ
เออ
ธรรมดาละ
ครับ
เอาซ้ำนี่ละ เอา 56 65 นี่ละ เอาซ้ำนี่ละ วันงวดนี้ งวดนี้มันสิแตกสามตัว ว่างวดที่ 8 เลยพี่น้อง
โอ้ ครับผม
ที่ 8 แล้วเด้อ เหลืออีกงวดเดียวแล้วพี่น้อง เนี่ยตัดสินใจแล้ว สิเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดตะบาดเนี่ย
เออ
บ่แม่นสิ
ครับ
ดีๆเด้อพี่น้อง เงิน 20,000
เออ
แบงค์พันอยู่ในอันกระจาด แต่มันบ่ไหม้เด้ เว้าแล้วเนาะ
เป็นไงพ่อ
บ่ ธูปแหม ธูปขูลงมันก็บ่ไหม้เงินเด้ เว้าแล้วกัน
โอ้
บ่กล้าไหม้เลยติ
บ่กล้าไหม้เด้ เพราะว่าแปลกอยู่เด้ ไอ้พวกเทียนพวกหยังก็ไต้ฮุ่งซื่อแต่บ่ไหม้เงินน่ะ แปลก เขาเจ้าก็ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดก็ได้
ครับ
อ่ะ เอาเว้าซ้ำนี่พี่น้อง
ครับผม
ไม่ตัดด้วยคือเก่ามันล่ะ นี่ยังที่ 8 ได้พี่น้อง
งวดที่ 8 แล้ว
ขึ้น ขึ้น
แปดงวดนี่พลาดไปงวดหนึ่งมันบ่พ่อ
พลาดไปงวดหนึ่ง แต่ว่ามันเข้าคุดตด
โอ้
อ๋อ
เข้า 885 มันเป็น 7 เด้ มันบ่เป็น 6
ครับผม ครับ ครับ มันเป็น
แตกสามตัว บาดนี้งวดนี้สิแตกสามตัวพี่น้อง
ครับผม
เออ
แตกแท้ๆแล้วงวดนี้
งวดนี้สามตัวแตกแท้
แม่น
ครับ
โอ้
เลขของแท้บ่เนี่ยให้ต้องมาเองอยู่
เฮ้อ มีของแท้อีกก็ดีบ่พ่อ
ว้าย
เอา
ตัวนั้นให้ซิมๆ มึงซื่อๆ เด้อ
โอ้ย เป็นน้ำจิ้ม
เออ เป็นน้ำจิ้มซื่อๆ เด้อนะ ชุดเป็นชุดแรกอะ
โอ้ ของแท้คือมื้อนี้
ของแท้คือมื้อนี้พี่น้อง
ปาดโธ่
เอาเข้ามาเบิ่งครับ นี่ครับบาดนี้
โอ้ โธ่ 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 พี่น้องเอ้ย
เอาซองนะ 3 บวกบนล่างพี่น้อง
อ้าว วิ่ง 3 พี่น้อง วิ่ง 3 เด้อ บนล่างครับผม
ให้เลือกเอาพี่น้อง ให้เลือกเอาเลย เจ้าสิวิ่งแบบใดก็แล้วแต่เจ้าพี่น้อง แต่ได้ตังค์แท้ๆ ล่ะ
เออ
โอ้โธ่
วิ่งบนล่างวิ่ง 3
มันบ่ยากว่าซ่าเลยพี่น้อง ไอ้ผมก็นักสนามเช็คสูตรคือกันน่ะ แต่ว่าผมก็เห็นพ่อจำมานี่ สูตรผมก็มีพี่น้อง เห็นสูตรผมก็มีนี่ แต่ผมบอกพี่น้องเลย หลัก 10 ล่างเลขตัวใดถามซ้ำนั่นน่ะ ดึงลงมาก็มันออกสู่งวดน่ะ
ครับผม
บ่ยากบ่ซ่าเลยพี่น้อง คันมักสูตรว่านี่ แต่ว่าผมเนี่ย มักเลขทำพิธี
ครับผม
มันอยู่คงบ่พันนะ มันบ่ได้ มันบ่ตั๋วพี่ตั๋วน้องอะ
ชุดของแท้
ชุดของแท้เลยพี่น้อง
ครับ
ชุดของแท้ชุดนี้คือ หลักร้อย
ครับ
536
หลักร้อย 536
ครับผม
หลัก 10 คือเลข 3 หลักหน่วยคือเลข 9 พี่น้อง เอา
อ้าว
นั่นคือเลขทำพิธีบอกตรงๆ เลยพี่น้อง
ครับผม
เตรียมตัวรวยเลยพี่น้อง มัก แต่บวกให้ตัดหน้าตัดหลังให้ตัดเป็นบนล่างเลยพี่น้อง
ครับผม
บอกเลยล่ะ จัง 53 สี่ก็ออกได้เด้อพี่น้อง ข้างล่างนะเว้ย
ครับผม
ข้างบนก็ออกได้ คันเลข 5 มา จัง 36 63 เนี่ย ข้างล่างก็ออกได้ ข้างบนก็ออกได้
ครับผม
แต่ผมให้เน้นหนักๆ คือ 39 พี่น้อง
โอ้โธ่
สองตัว
เน้นหนักๆ คือ 39 ผู้ใดมักเลข 3 เป็นหลักร้อยก็ซื้อ 339
เออ
ผู้ใดมักเลข 5 หลักร้อยก็ซื้อ 539
ครับผม
ผู้ใดมักเลข 6 หลักร้อยก็ซื้อ 639 พี่น้อง
โอ้
นี่คือให้โค้งสุดท้ายเลยพี่น้อง
แขนเป็นแขนพี่น้องเอ้ย ชุดสามตัว พ่อดาบเซียนระยอง
สามตัวเลยบาดนี้ มันต้องแตกพี่น้อง
ของแท้ครับท่านพี่น้อง
เออ มันแตกแล้วอย่าลืมส่งเห็ดปวกเห็ดละโงกมาให้กินเด้อพี่น้อง
<laughs>
บอกแบบจำมันน่ะ
เออ
อันละให้เขาเจ้าตัดเอาโลด เพราะไว้ประมาณเองเขาให้เพิ่นซ้ำนี่แหละ ให้เขาเจ้าตัดเอา แล้วก็บอกว่าบวกบนล่าง
ครับ
ขึ้นอยู่กับวาสนา น้ำสร้างหมู่นี้มันน้ำสร้างศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
น้ำสร้างใสสะอาด ตักไว้ก็นั่นได้น้ำใส ตักซ่ามันได้น้ำขุ่นพี่น้อง
โอ้โธ่
บอกซ้ำนั่นยึกยักยึกยักยึกยัก ที่ยากหยัง ยายมันก็บอกพี่น้อง ยายบ่โลดแหละนะ ตามเงินมีอะพี่น้อง เว้าแบบตรงๆ เลยนะ บ่ยากบ่ซ่านี่ล่ะ
ครับผม
ผมเว้าอยู่นี่แหละ ผมก็ซื้อเด้พี่น้อง
โอ้
บ่เว้าเล่นๆ นี่ บ่ซื้อจังได๋เสียเงินตั้ง 20,000 เนาะ บ่ซื้อเฮ็ดคือไงเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
ไอ้ผมเห็นใจเอฟซี ผมอยากปลดหนี้ปลดสินให้หมู่เจ้า ขึ้นอยู่กับหมู่เจ้าสิเอาหรือบ่เอาส่ำนี้ล่ะ
ครับผม
เออ
เอา
ครับ
เลขบ่มีไผฮู้ว่ามันสิออกตัวใดตัวใดหรอกพี่น้อง แต่ว่าของคุณพ่อดาบเซียนระยองเนี่ย คันมาลงซ่องน่ะ มันถูกซุงวด มันผิดงวดเดียว งวดที่ 6 บ่ มันผิดอะ งวดที่ 6 งวดที่ 5 นี่แหละ มันผิดงวดนี้งวดหนึ่งอยู่ แต่ว่ามันบ่แตกสามตัว แต่มันมาคู่โต๊ด มา 8 กับ 5 แต่ก็ไอ้เซียนนั่น ตระกูลเลขวิ่งนั่น เขาเจ้าเอาถุงปุ๋ยใส่หุ่นเงินน่ะ
โอ้ ครับผม
มันบ่พลาดหรอก ผมบอกเลย
ครับผม
อันพ่อซัก
งวดนี้ คันงวดนี้คันสิวิ่งเนี่ย ผมให้สามตัวผมวิ่งอ่ะ
โอ้
639 เรียกวิ่งเอาพี่น้อง เออ เขามักรวยเลย
โอ้ 639 นี่ มันมานำกันได้บ่พ่อ
ฮะ
มานำกันได้บ่ 639 นี่
โอ้ย ก็ได้เนี่ย
โอ้
มันเป็นหยังสิบ่ได้อะนี่ คันห้าบ่มาพาเด้
เออ
คันห้าบ่มาพานี่
ครับ
คือเข้าหางนี่แหละพี่น้อง ผมว่า 339 กะ พอเบิ่งแล้วมันเลขคี่ไหมพี่น้อง
โอ้
มันเป็นเลขคี่ มันต้องมีคู่ตัวหนึ่ง
โอ้
เออ คัน 539 จังซี่ มันก็เป็นเลขคี่
เออ
ผมว่านั่น โค้งสุดท้าย
ครับ
ให้เอาแน่นๆ แก่นๆ น่ะ 639 ซะพี่น้อง
โอ้ 639
อ้าว ชุดเต็มพี่น้อง
เอาแน่นๆ เอาตัวละ 200 ได้เงินแสนจังเทื่อนี่พี่น้อง
เออ ตัวแน่นๆ คือ 639 นะครับ เอฟซี ครับ
แต่ว่าก็คันมันออก 336 จังซี่มันก็ออกได้ อันนี้มัน คี่แล้วก็คู่
ครับผม
แต่ 339 ผม คันบ่เลขล็อกเนี่ยมันออกยากอีหลีเด้พี่น้อง เพราะว่าเลขมันต้องมาคู่ตัวหนึ่ง ถึงสั้นก็คู่สองตัว
ครับผม
คี่ตัวหนึ่ง เลขนะ
ครับผม
แต่เลขทำพิธีนะ ผมมั่นใจว่า 639 เลยพี่น้อง
โอ้ เอา 639 เด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาอยู่ในหั้นครับผม
เออ เพราะว่าเน้นแล้ว เน้นให้แล้วพี่น้อง ไอ้ซุ่ม 539 239 กัน เลขอะ มันก็บอกง่ายๆ 239 539 339 639 ให้หมู่เจ้าเลือกเอาพี่น้อง
เอา
ลงเขาเจ้าเต็มรถมหาเฮงพอไว้
ครับผม 339 53
หลักร้อยเลย 239 539 639 ครับ มีงบหน่อยก็ลงตัวละ 20 บาท ก็ได้เงิน 8,000 หมดตัวพี่น้อง
ครับผม
มีชุดหนึ่ง 239 ด้วย
239
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วนะ เอามาเป็น ดึงมาเบิดอะ พวก 5 พวก 2 พวก 3 พวก 6 เอามาหมดอยู่หลักร้อย
เออ
หางเดียวโคโลคือ 39 พี่น้อง
ครับผม
นี่คือหางปลดหนี้ปลดสินเลยล่ะ
ครับ
เป็นจังแขนเป็นแขนพี่น้อง เอา พ่อดาบเซียน
แล้วหมู่เจ้าก็ไปตัดเลนบาดนี้ ซื้อหยังก็ได้ ขอให้ติดเลข 3 บวกบนล่างพี่น้อง
โอ้ ครับผม ส่วน
โชคมันๆ ครับ